โอ้โหตระการตามากๆเลย แล้วด้วยความที่หนูเป็นคนที่ชอบสีชมพูอยู่แล้ว โอ้โห รู้สึกว่าแบบเป็นห้างที่ถูกจริตเราสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าชอบสีชมพู อันนี้ก็เป็นแบบ new iconic color ของเขาเลยค่ะ ก็แบบ
เราชอบ เราชอบชั้นไหน
ชอบชั้นไหน ชอบชั้นของกิน เพราะว่าเพราะว่าเป็นชั้นที่เรามาบ่อยมาก เพราะว่ามันอยู่ตรงทางเชื่อมพอดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ร้านอาหารที่เขา select มาคือมันแบบถูกใจเรามากๆเลย
อืมแต่กินยังไงก็ไม่เห็นอ้วนเลย
นิดนึง นิดนึง
อ่าเพราะปกติบางคนก็ชอบแบบว่ามาเซ็นทรัลลงมาเดทอะไรอย่างเงี้ย
มาเดทเหรอ เราไม่มีใครให้เดทอ่ะ ก็เลยไม่รู้จะมาเดททำไม
อ่าเออ รู้ใช่ไหมว่าพี่จะถามอะไร
ไม่รู้ หนูไม่รู้
อ่ะเป็นยังไงบ้างเราเล่นกับไฟ
เล่นกับไฟคือใครอ่ะ
ไฟอะไฟก้อนใหญ่มาก
ไฟไหน
ต้อง
อ๋อพี่ป้อง ไม่มีอะไรเลยค่ะ คือหนูขอพูดตรงนี้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในซีนนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นในรายการศึกสิบสองราศี ซึ่งพี่ลิงพิธีกรนะเขาบอกว่าลีน่าให้ลองเล่นซีนหนึ่งบอกรักพี่ป้องซิแล้วเราก็เลย acting บอกรักพี่ป้อง แล้วเขาอะไปตัดเหลือแค่ว่าหนูอะบอกรักพี่ป้อง ทุกคนก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ตามจริงมันเป็นแค่ฉากที่เขาแบบทำให้มันสนุกในรายการเฉยๆ
เออจริงๆพอเจอพี่ป้องตัวจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
คือพี่ป้องเขาน่ารักอยู่แล้ว คือหนูอะเป็นแฟนคลับพี่เขาตั้งแต่เด็ก อันนี้เรื่องจริงอ่ะอันนี้อันนี้คือเรื่องจริง แต่ว่าที่ซีนบอกรักอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ใช่
อ่ะเป็นไงบ้างพอเจอตอนเด็กดูแล้วพอตอนนี้มาเจอเขาเปลี่ยนมาเยอะขนาดไหน
ไม่เปลี่ยนเลย พี่ป้องแบบว่ายังหล่อเหมือนเดิมยังฟิตเหมือนเดิมเลยค่ะ ใช่
เออ
แต่เราเห็นกระแสใช่ไหมพอคลิปมันออกไปหลายคนก็แบบว่าเฮ้ยยังไง
ใช่คือ
มันดูบานปลาย
คือหนูอะเอาจริงๆหนูตกใจมากว่าแบบเดี๋ยวนะทุกคนคิดกันไปไกลมาก แต่ตามจริงแบบในรายการมันไม่มีอะไรเลย มันคือความสนุกความเอ่อ entertaining เฉยๆไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วมีหลังไมค์คุยกับพี่ป้องไหมคะ
อะไรนะคะ
มีหลังไมค์คุยกับพี่ป้อง
ไม่มีไม่มีไม่มี
แม่แล้วรู้สึกไงพอรายการจบแต่เหมือนข่าวมันไม่จบมันต่อยอดไปเรื่อย
ก็คือตอนแรกตอนที่เห็นคลิปอะตกใจมากแบบว่าเฮ้ยทำไมตัดคลิปเหลือแค่นี้ล่ะกลายเป็นว่าหนูดูแบบบอกรักพี่ป้องไปเลยแต่ว่าก็ไม่มีอะไรคือเรารู้ทั้งสองคนว่าแบบไม่มีอะไรเลยจริง ๆค่ะ
ๆเออเพราะว่าพี่ป้องเขาพูดว่าเขาชอบเด็ก
เด็กในโลกนี้เยอะมาก ไม่ต้องเป็นเด็กคนนี้ก็ได้ เด็กคนอื่นก็ได้
เออ
แต่เรายืนยันว่าเราไม่ได้เล่นกับใครเนาะ
ไม่มีไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ก็เคลียร์เคลียร์ไปตอนนี้ยังโสดอยู่
ยังโสดเหมือนเดิมค่ะ
ก็คือจะหาคนมาควงเดทที่นี่
ไม่ได้อยากหา ถ้าเข้ามาก็ดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า ถ้าไม่
มันมีมันมีเข้ามาเยอะไหมเพราะด้วยความที่ เราห่างหมายถึงว่าช่วงนั้นเราก็แบบว่าตอนเรียนจบแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้มัน
ก็มีเข้ามาบ้าง แต่ว่าเหมือนช่วงนี้หนูทำงานเยอะมากๆค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะสละเวลาไปเหมือนแบบเดทหรือว่าแบบไปการเริ่มต้นคุยกับใครสักคนอะไรอย่างเงี้ย
เกิดพี่ป้องมาจีบจริงๆทำไงอ่ะ
อุ้ยใหญ่มากคำถามชี้นำ
ไม่ไม่ไม่หรอกไม่มีไม่มีไม่มีพี่น้องในวงการบันเทิง
ไม่หลอกด้วยนะ พี่จะคอยดูพี่น้องนี่แหละ
อุ้ยแรงมากขอบคุณค่ะ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า